โอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว คนที่สองคนที่สามคนที่
ของใครเนี่ย
คนสุดท้ายครับคนรองสุดท้ายเอาเข้าไปเอา
เฮ้ยอย่าตี
ไปเลยทวนลมไว้
เข้าไป โอ้ย
ตามทำไม
โอ้ยเกี่ยวเยอะจังวะ เฮ้ย
โอ้โหนี่
ลิกเกอร์ที่เป็นแนก
ที่มันมีเครื่อง 430 ลมอ่ะ
เฮ้ยลิ ลิกเกอร์ที่เป็นแนกแกล้งเปล่าวะเฮ้ยไอคน
ไม่รู้ว่าของมันโดดหรือเปล่า
หันหน้าทวนลมไว้
ที่สาม
เกี่ยวยังไม่หมดเลยเว้ย
แตกเลยนี่ไง
เอาเฮ้ย
ยิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเก็บดิเฮ้ยเก็บ
ไอ้เหี้ยเลอะเทอะใหญ่แล้ว
ไม่ใช่มัน
ดิเฮ้ย
ของใครเนี่ย ของฝรั่งหรือของไทยวะเนี่ย
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
กำลังครับ นั่นไง
สองลมเลย
เก็บไม่ทัน
สองคนเนี่ยหรือว่าไอ้
ดึงลมช่วยเหรอะ
ไม่มันดึงเพราะว่าไอ้ร่มใหญ่มันเกลียวเยอะเกลียวไม่หมดสักทีอ่ะ
เลยดึงเลยแน่เลยโอ้ยแล้วลงงั้นอันตรายไหม
แล้วแต่มันไม่เก็บอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ย
เกียวเกียวน่ะไม่
เกลียวยังไม่
ไม่อันตราย
อันตรายฮะ
หมดเลยไหมร่มใหญ่เกลียวยัง
ใช่ไหมร่มกลุ่มไม่น่าอันตราย
ไม่อันตรายไม่อันตราย
เนี่ยมันจะอันตรายช่วงนี้มันดึงกันออกนี่แหละ แล้วไปตีเข้ามาใหม่
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ไอ้สองรูปเนี่ย
ตุ๊บ
โอ้แรง
ไอ้ยากระโดดลงป่ามัน
แต่แทนที่มึงจะเข้ามาได้มึงเข้าเนาะโอ้
จะบอกว่าภาษาอังกฤษว่าอ่อนก็จะพูดยังไง